สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูความโหดร้ายของชุดนี้ดีกว่านะครับ ว่ามันโหดยังไง เอาแบบไม่ต้องเมคเลยนะครับ อันนี้จะเป็นบิดไม่บิดก็เอา AC เข้า ถ้าไม่เข้าก็ไม่ต้องเข้านะครับ เดี๋ยวจะอัดโหลดให้ดูเล่นๆสัก 3,000 โดยแบตเตอรี่เพียวๆมาดูทางนี้ นี่ไม่มี AC เข้านะครับ เอาแบตเตอรี่เพียวๆชุดนี้ 29,500 เอาสัก 3,000 กว่าวัตต์น่ะแอร์ไม่ต้อง fix speed ก็ได้นะครับ เอาแบบแอร์ fix speed อ่ะไม่อินเวอร์เตอร์นะครับ สัก3เครื่องเนี่ยเอาอยู่ไหมครับเดี๋ยวให้ดู ใครอยากดูของแท้ของจริง ให้ดูได้ตลอดนะครับ อันนี้เดี๋ยวเช้าต้องไปส่งให้ลูกค้านะครับ ก็ขออนุญาตทำคลิปก่อนปลั๊กมีให้นะครับ แยกโหลดแยกเบรกเกอร์ AC DC ลงกาวอะไรให้หมดครับ แค่เพื่อนยกไปติดผนังพอจบ gotsolar น้อยจัดการให้หมดแหละ เอาสัก 3,000 นะครับ 3,000 นี่ก็สัก 13 แอมป์ไปเอานี่นะครับ อันนี้คือไม่มีไฟฟ้าเข้าร่วมนะครับ นี่วางไว้ก่อน เอาแบบเป็นเวอร์ชันหนึ่งกันนะครับเวอร์ชันไฮบริดแบบไม่มีไฟฟ้าก่อนนะครับเนี่ยกดไปครับ มาดู 3,116 วัตต์ 13 แอมป์มาดูใกล้ๆ เดี๋ยวไม่เชื่อสายตาตัวเองนะครับ ดู 13 แอมป์ดึงแบตเตอรี่อยู่ที่ 148 แอมป์นี่ครับ แบตเตอรี่เราเอาแบบให้วูดฟ้าเลยเนี่ยแบตเตอรี่นี่ครับ ดึงอยู่ 114 49 แอมป์แล้วก็เอากินไฟอยู่ 13 แอมป์ 3,000 กว่าวัตต์ก็เป็นตัวแรงแหละเรียกตัวแรง ก็ใครสนใจก็ทักหา gotsolar น้อยแบบใช้งานจริงๆนะครับ การทดสอบนี่เอาแบบจัดๆนะครับจะปิดก่อนขออนุญาตปิดนะครับ อันนี้แค่ระบบ 24 นะครับ ก็คือเป็นตัวที่ใช้งานได้แล้วในค่าไฟอยู่สัก 4,000 เนี่ยทลายไปเลยนะ แล้วก็ ถ้าเป็น 6.2 เนี่ยทลายไปสัก 6-7 พัน
29,500ได้อะไรบ้างคะ
เอาไปเลยนี่เอาไปแบบเฟี้ยวๆเดี๋ยว เอาแบบ test อีกหนึ่งทีเอาแบบบิดอยากบิดอยากบิดและอยากเป็นบิดและเอาบิดอีกเอา มาดู เป็นบิดแล้ว เป็นบิดก็ ต่อ AC เข้าแค่นั้นเอง เนี่ยเป็นบิดแล้วเดี๋ยว นี่บิดมาละ เราบิดไปเท่าไหร่อันนี้ก็คือ บิดไปสักเท่าไหร่ บิดไปสัก 2,400 อ่ะไฟฟ้ามาเท่านี้แบตจะช่วยเท่าไหร่ แบตไปช่วย14 แอมป์จาก100กว่า นี่ก็คือกลางคืนเนี่ยแบบชิวๆชิวๆ 2,400 12 แอมป์เห็นไหมเนี่ยบิดของจริง บิดแบบอ่ะเนี่ยไม่ตัดนะเนี่ย สัก 3,000 เอาใครมา test เล่นกับ Godzilla หน่อยเนี่ยเห็นไหมมันก็จะวนไปวนมาเพราะมี AGS ในตัว กิน100กว่าอ่ะแบตยังพออยู่ถ้าแบตไม่พอเดี๋ยวไฟฟ้ามาช่วย นี่เห็นไหม ทุกอย่างทดสอบได้เอา 3,000 กว่าก็แอร์สัก3ตัว ชิวๆไป ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับใครสนใจที่สั่ง Godzilla เข้ามาก็ อุ้ย อ้าวผิดยังไงวะเนี่ย ร้อน ก็ใครสนใจสั่ง Godzilla น้อยเข้ามาก็ ขอเวลาให้ Godzilla น้อย ทดสอบประกอบให้ก็คือไม่นานไม่นานเกินรอก็คือทำให้ทุกท่าน ให้ทันใจแล้วก็แต่ว่ามันก็ต้องมีการทดสอบมีการ ดูแลหลังการขายไปนะครับขอบคุณครับ